พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่ 65 เรื่อง วิสาขาขอพร8ประการ ครั้งหนึ่ง นางวิสาขาได้กราบทูลนิมนต์พระพุทธองค์ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์มารับภัตตาหารยังเรือนของนาง ก่อนสว่างวันนั้นมีฝนตก พระพุทธองค์จึงตรัสกับภิกษุสงฆ์ว่าพวกเธอ จงอาบน้ำฝนกันเถิดเพราะฝนนี้เป็นฝนสุดท้ายแล้ว บรรดาภิกษุเมื่อได้รับพุทธานุญาตจึงพากันเปลื้องจีวรและสบงเปลือยกายอาบน้ำฝนอยู่ในภายในบริเวณพระวิหาร นางวิสาขา ครั้นตกแต่งขาทนียโภชนียาหารเรียบร้อยแล้ว ใช้นางทาสีไปกราบทูลพระบรมศาสดาถึงภัตตาการ นางทาสีมาถึงพระเชตวันเห็นภิกษุสงฆ์เปลือยกายอาบน้ำฝนอยู่สำคัญว่าเป็นพวกอจิลกะมิใช่ภิกษุสงฆ์จึงกลับมาบอกแก่นางวิสาขา นางเป็นหญิงฉลาดเข้าใจทันทีว่าบรรดาภิกษุสงฆ์พากันเปลือยกายอาบน้ำจึงสั่งให้นางทาสีนั้นกลับไปนิมนต์อีก เมื่อนางทาสีไปถึง เป็นเวลาที่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายอาบน้ำเรียบร้อยแล้วต่างก็กลับไปยังที่พำนักของตน นางทาสีกลับมาแจ้งอีกว่า ในพระเชตวันไม่มีภิกษุสงฆ์แม้แต่รูปเดียว นางวิสาขาดำริว่าบรรดาสงฆ์คงอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับไปสู่ที่พำนัก จึงให้นางทาสีกลับไปอีกเป็นคำรบที่สาม เมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบคำทูลนิมนต์แล้วพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์จึงเสด็จไปยังเรือนของนางวิสาขา นางได้อังคาสภิกษุสงฆ์อันมีพระพุทธองค์เป็นประมุขด้วยของเคี้ยวของฉันอันประณีตเมื่อเสร็จภัตกิจแล้วจึงกราบทูลขอพร8ประการต่อพระพุทธองค์ดังนี้ 1. ขอถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่ภิกษุ 2. ขอถวายภัตตาหารแก่ภิกษุอาคันตุกะ 3. ขอถวายเสบียงแก่ภิกษุซึ่งเดินทางไกล 4. ขอถวายภัตตาหารแก่ภิกษุอาพาธ 5. ขอถวายภัตตาหารแก่ภิกษุที่ดูแลภิกษุอาพาธ 6. ขอถวายเภสัชแก่ภิกษุอาพาธ 7. ขอถวายข้าวยาคูแก่ภิกษุเป็นนิจ 8. ขอถวายผ้าคลุมอาบน้ำแก่ภิกษุณี พระพุทธองค์ตรัสถามว่าวิสาขา เธอเห็นอานิสงส์อะไรจึงขอพรนี้ต่อตถาคต วิสาขากราบทูลว่าบรรดาภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ จำพรรษาอยู่ในที่ต่างๆหลังออกพรรษาแล้วจักพากันมาสาวัตถีเพื่อเฝ้าพระพุทธองค์ เมื่อพระพุทธองค์ทรงพยากรณ์คติของภิกษุผู้มรณภาพแล้วว่าภิกษุนั้นได้บรรลุโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหัตผล หากหม่อมฉันทราบว่าภิกษุเหล่านั้นเคยมาสู่กรุงสาวัตถีก็แน่ใจว่าพระคุณเจ้ารูปนั้นคงเคยได้ใช้สอยผ้าวัดสาวสิกสาดก ได้ฉันอาคันตุกภัต คมิกภัต คิลานภัต คิลานุปถากภัต ปักขิกภัตหรือยาคูที่หม่อมฉันเคยถวายเป็นแน่ เมื่อหม่อมฉันรึกถึงกุศลนั้นอยู่ความปลื้มใจจักบังเกิด เมื่อใจอิ่มเอิบแล้วกายจักสงบ เมื่อมีกายสงบแล้ว จักมีความสุขจิตจักตั้งมั่นเมื่อเป็นเช่นนั้นจักเป็นอันว่าหม่อมฉันได้อบรมอินทรีย์อบรมพละอบรมโพชฌงค์หม่อมฉันเห็นอานิสงส์นี้จึงขอประทานพรจากพระผู้มีพระภาคเจ้าพระเจ้าข้า พระพุทธองค์จึงประทานพร8ประการแก่นาง แล้วทรงอนุโมทนาด้วยพระคาถาว่า สตรีใด บริจาคทานด้วยความศรัทธาเลื่อมใส ย่อมสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นสาวิกาของพระสุคต สตรีใดอาศัยมัคคปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นย่อมประสบสุขในสวรรค์ตลอดกาลนาน นอกจากพรที่ทูลขอพระพุทธองค์ยังทรงอนุญาตสลากภัตอาคันตุกภัตคมิกภัตคิลานภัตคิลานุปถากภัตปักขิกภัตและทุวยาคูสำหรับภิกษุณีสงฆ์อีกด้วย การถวายผ้าวัดสาวาสิกาหรือผ้าอาบน้ำฝนจึงถือเป็นประเพณีปฏิบัติสืบมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ คราวหนึ่ง นางวิสาขาถูกเชื้อเชิญไปในงานมงคล ในฐานะผู้อาวุโสซึ่งเป็นที่เคารพรักของชาวกรุงสาวัตถี เมื่อเสร็จงานแล้วมหาชนต่างพากันไปวิหารเพื่อฟังธรรมนางวิสาขา สวมเครื่องประดับมหาลดาปราสาทร่วมเดินทางไปกับชนเหล่านั้นด้วย ก่อนเข้าไปสู่พระวิหารนางคิดว่าการจะสวมเครื่องประดับนี้เข้าไปฟังพระธรรมย่อมไม่สมควร จึงได้เปลื้องเครื่องประดับนั้นออกห่อส่งให้หญิงบริวารที่ตามมาถือไว้ แล้วเข้าไปในพระวิหาร ฟังพระธรรมเทศนาจบ ถวายบังคมพระบรมศาสดาแล้ว ออกจากวิหารประสงค์ไปดูแลภิกษุสามเณรอาพาธและถวายเภสัชบริวารลืมเครื่องประดับมหาราชปราสาทที่วางไว้ในพระวิหาร โดยปกติเมื่อบริษัทฟังธรรมหลีกไปแล้วพระอานนทเถระย่อมเก็บงำของที่ลืมนั้นไว้ให้วันนั้นท่านเห็นเครื่องประดับของนางวิสาขาวางอยู่จึงทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบพระพุทธองค์ตรัสว่าจงเก็บไว้ในที่อันควรเถิดพระอานนทเถระทำตามพระดำรัสนั้น หญิงบริวารนึกได้ว่าลืมห่อเครื่องประดับไว้ภายในพระวิหาร จึงแจ้งให้นางวิสาขาทราบแล้วรีบไปนำกลับคืนมา พระอานนท์เห็นหญิงบริวารกลับมาจึงบอกแก่นางว่า ฉันเก็บไว้ณที่นั้นเธอจงนำกลับไปเถิดเมื่อหญิงนั้นนำกลับมาแล้วนางวิสาขาคิดว่าเครื่องประดับอันพระคุณเจ้าจับต้องแล้วมิสมควรที่จะนำมาประดับอีกด้วยความเคารพในพระอานนท์จึงดำริว่าจักจำหน่ายเครื่องประดับนั้นแล้วน้อมนำสิ่งที่เป็นกัปปิยะไปถวายสงฆ์ นางวิสาขาสั่งให้เรียกช่างทองมาเพื่อตีราคาช่างทองได้ตีราคาถึง9 โกฏ นางจึงนำมหาลดาปราสาทขึ้นมาวางบนยานตระเวนบอกขายทั่วกรุงสาวัตถี แต่ไม่มีผู้ใดสู้ราคาได้ นางจึงซื้อเครื่องประดับนั้นเสียเอง อรรถกถามหาปรินิพพานสูตรหน้า447กล่าวว่า มหารดาปราสาทมีทั้งหมด3ชุด ผู้มีโอกาสใช้เครื่องประดับนี้มีสตรีเพียง3นางคือ นางวิสาขาหนึ่ง นางมัลลิกาภรรยาของพันธุลเสนาบดีหนึ่ง และบุตรีของเศรษฐีกรุงพาราณสีหนึ่ง หลังจากนั้นนางวิสาขาให้ขนทรัพย์9 โกฏบรรทุกเกวียนนำไปยังวิหารถวายบังคมพระบรมศาสดาแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ พระอานนทเถระผู้เป็นเจ้าได้เป็นผู้เก็บรักษาเครื่องประดับที่หม่อมฉันลืมไว้ในวิหาร จำเดิมแต่การที่พระเถระจับต้องแล้วหม่อมฉันไม่อาจจะนำมาประดับได้อีกด้วยความเคารพหม่อมฉันได้ขายเครื่องประดับนั้นแล้วน้อมนำเอาขาปณะนี้มาถวายต่อสงฆ์หม่อมฉันจะน้อมเข้าไปในปัจจัยประเภทใดพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสว่าวิสาขา เธอจงนำไปสร้างเสนาสนะสำหรับสงฆ์ที่ใกล้ประตูทางด้านทิศตะวันออกเถิด นางทูลรับว่าสมควรแล้วพระเจ้าข้าแล้วนำกาปณะนั้นไปซื้อที่ดินส่วนหนึ่ง ของอุทยานบุพารามเพื่อก่อสร้างปราสาทสำหรับเป็นที่ประทับของพระพุทธองค์และเป็นที่พำนักของภิกษุสงฆ์ทั้งปวง วันหนึ่ง พระบรมศาสดาทรงตรวจดูสัตวโลกในเวลาใกล้รุ่ง เห็นอุปนิสัยของภัททชิบุตรของเศรษฐีเมืองภัททิยะ ว่า จักได้บรรลุมรรคผล หลังจากเสร็จภัตกิจในเรือนของอนาถบิณฑิกะแล้วจึงเสด็จออกจากกรุงสาวัตถีทางประตูด้านทิศเหนือด้วยประสงค์จะไปโปรดบุตรเศรษฐีนั้น ตามปกติวันใดที่พระพุทธองค์ทรงรับภิกษาในเรือนของนางวิสาขาแล้ว ก็จะเสด็จออกทางประตูเมืองด้านทิศใต้ไปประทับอยู่ในพระเชตวันวิหาร หากวันใดทรงรับภิกษาในเรือนของอนาถบิณฑิกะก็จะเสด็จออกทางประตูเมืองด้านทิศตะวันออกไปประทับที่อุทยานบุพาราม วันนั้นเหล่าชน เห็นพระบรมศาสดาเสด็จดำเนินมุ่งตรงสู่ประตูด้านทิศเหนือต่างก็ทราบว่าเป็นการเสด็จจาริกของพระองค์ นางวิสาขาทราบว่าพระบรมศาสดาประสงค์จะเสด็จจาริกจึงไปกราบทูลว่าหม่อมฉัน กำลังเตรียมการสร้างวิหารถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดประทับอยู่ในกรุงสาวัตถีเถิดพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ตรัสว่า นี้เป็นการจาริกของเรา หากเธอประสงค์ภิกษุรูปใดให้ดูแลการก่อสร้างก็จงรับบาตรของภิกษุรูปนั้นเถิด นางวิสาขานั้นแม้จะพอใจพระอานนทเถระก็จริงแต่คิดว่า พระมหาโมคคัลลานะเถระเป็นผู้มีฤทธิ์การงานของเราจักสำเร็จได้ก็เพราะอาศัยพระเถระนั้น จึงรับบาตรพระโมคคัลลานะเถระไว้ พระเถระ หันมาทางพระบรมศาสดาเพื่อทูลขอพระพุทธานุญาต พระบรมศาสดาตรัสว่าโมคคัลลานะเธอจงพาภิกษุบริวาร500รูปของเธอกลับเถิด พระโมคคัลลานะเถระได้ทำตามพระดำรัสนั้น ด้วยอานุภาพของพระเถระ พวกมนุษย์ผู้ไปเพื่อแสวงหาไม้และหิน ระยะทางแม้จะไกลเพียงใดก็ขนไม้และหินมากมายมาให้ทันในวันนั้นนั่นเอง โดยไม่มีอุปสรรคใดๆภายในเวลา9 เดือนก็สร้างปราสาท2 ชั้นเสร็จเป็นปราสาทประกอบด้วยห้องพันห้องคือ ชั้นล่าง500ห้องชั้นบน500ห้อง นางให้สร้างยอดปราสาทอันจุน้ำได้60กระออมด้วยทองคำ และขนานนามว่ามิคารามาตุปราสาท นางวิสาขาเฝ้ารอเวลาที่พระบรมศาสดาจะเสด็จกลับมายังกรุงสาวัตถีครั้นทราบว่าบัดนี้พระทศพล เสด็จกลับมาถึงแล้วจึงเข้าไปเฝ้าณพระเชตวันวิหาร และทูลเชิญพระพุทธองค์ไปยังมิคารมาตุปราสาททูลขอปฏิญญาว่า พระเจ้าข้าขอพระองค์และภิกษุสงฆ์ประทับอยู่ในมิคารมาตุปราสาทหม่อมฉัน จักทำการฉลองปราสาทพระบรมศาสดาทรงรับโดยดุษณี จำเดิมแต่กาลนั้น นางวิสาขาได้ถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานในวิหารนั้น ในวันสุดท้ายได้ถวายผ้าสาดกเพื่อทำจีวรแก่ภิกษุใหม่ และได้ถวายเภสัชเต็มบาทภิกษุทุกรูป นางวิสาขาบริจาคทรัพย์ ในพระพุทธศาสนาทั้งหมด27 โกฏคือค่าซื้อที่ดิน9 โกฏค่าก่อสร้างวิหาร9 โกฏและค่าใช้จ่ายในการฉลองวิหารอีก9 โกฏ วันสุดท้ายของการฉลองมิคารมาตุปราสาท นางวิสาขาคิดว่า ความปรารถนาอันใดที่เราตั้งไว้แล้วในกาลก่อน ความปรารถนาทั้งหมดนั้นสมดังมโนรสแล้วในวันนี้ นางเดินเวียนรอบปราสาทเปล่งอุทานด้วยความปลื้มปิติว่า เราเคยปรารถนาที่จะถวายปราสาทใหม่เป็นวิหารทาน เราเคยปรารถนาที่จะถวายเตียงตั่งฟูกและหมอนเป็นเสนาสนทาน เราเคยปรารถนาที่จะถวายสลากภัตเป็นโภชนทาน เราเคยปรารถนาที่จะถวายผ้ากาสิกภัต ผ้าเปลือกไม้และผ้าฝ้ายเป็นจีวรทาน เราเคยปรารถนาที่จะถวายเนยใสเนยข้นน้ำผึ้งน้ำมันและน้ำอ้อยเป็นเภสัชทาน ในวันนี้ ทุกสิ่งที่เราปรารถนานั้นสำเร็จบริบูรณ์แล้ว ภิกษุทั้งหลายได้ยินเสียงของนางวิสาขาจึงกราบทูลแด่พระบรมศาสดาว่า พระเจ้าข้า ชื่อว่าการขับร้องของนางวิสาขา พวกข้าพระองค์ไม่เคยได้ยินมาก่อน วันนี้นางอันมีบุตรได้หลานแวดล้อม ขับเพลงเดินเวียนรอบปราสาทด้วยอาการเช่นนี้ ดีของนางกำเริบหรือนางเสียจริตไปแล้วพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย วิสาขา หาได้ขับเพลงไม่ ความปรารถนาของเธอนั้นเต็มบริบูรณ์แล้ว เธอดีใจว่าความปรารถนาที่เธอตั้งไว้ทุกอย่างนั้น ถึงที่สุดแล้วในวันนี้ เธอจึงเดินเปล่งอุทานด้วยความปีติโสมนัสในความสำเร็จนั้น เหล่าภิกษุกราบทูลถามว่า นางตั้งความปรารถนาไว้แต่เมื่อไรพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงนำอดีตนิทานมาตรัสว่า เธอตั้งความปรารถนาไว้ตลอดแสนกัป ในกาลแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมมุตระ ครั้งนั้นเธอได้ถวายทานแก่ภิกษุ100,000 รูปครบ7 วัน ในวันสุดท้ายได้ถวายผ้าสาดกเพื่อทำจีวร แล้วถวายบังคมพระบรมศาสดา นางหมอบลงแทบบาทมูล ตั้งความปรารถนาไว้ว่า ด้วยผลแห่งทานนี้หม่อมฉัน มิได้ปรารถนาความเป็นใหญ่ในเทวโลกแต่ประการใด หม่อมฉันได้รับพร8ประการ ในสำนักแห่งพระพุทธเจ้าผู้เช่นพระองค์แล้วขอตั้งอยู่ในฐานะดั่งมารดาเป็นยอดของอุบาสิกาผู้สามารถบำรุงสงฆ์ด้วยปัจจัยทั้งสี่ พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงปรารภถึงอนาคตการของนางตรวจดูตลอดแสนกัปทรงพยากรณ์ว่า ความปรารถนาของนางจักสำเร็จ ในการแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดม เธอจักเป็นอุบาสิกาชื่อว่าวิสาขา ได้พรในสำนักของพระองค์แล้วตั้งอยู่ในฐานะดั่งมารดาจักเป็นยอดแห่งอุบาสิกาผู้บำรุงด้วยปัจจัยสี่ จำเดิมแต่การนั้นมา นางท่องเที่ยวอยู่ระหว่างเทวโลกและมนุษย์โลก ในอัตภาพนี้ถือกำเนิดเป็นธิดาของธนัญชัยเศรษฐี ได้ทำบุญเป็นอันมากในพระพุทธศาสนา ก็สมบัติอันนางตั้งความปรารถนาไว้นั้นสำเร็จแล้วในบัดนี้ พระบรมศาสดาครั้นทรงแสดงอดีตนิทานจบแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย วิสาขามิได้ขับเพลงด้วยประการฉนี้แล ขณะที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ณมิคารมาตุปราสาท ในอุทยานบุพาราม ทรงสถาปนานางวิสาขา ไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าอุบาสิกาทั้งปวงผู้ถวายทาน